สวัสดีจ้า เจ๊ตุ๋ยเลิกงานแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาเข้าไปในเมืองมื้อนี้สิไป สิไปซื้อของให้พ่อใหญ่จักหน่อยนะจ้าเนาะเจ๊ตุ๋ยก็เลยเห็นต้นไม้เขียวๆ ช่วงนี้ชุ่มฉ่ำจ้า ดอกไม้ต้นไม้สีเขียว ชื่นใจดีจริงๆ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิอันอันนี้ก้อนที่สิเข้าไปในเมือง อันนี้เป็นสวนหย่อมอยู่นี่ยายตุ๋ยก็เลยมา ถ่ายให้เบิ่งนะจ้าเนาะ อันนี้อยู่ในป้ายรถเมล์นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นรถเมล์ที่เขา เปิดหลังคาที่เขาให้นักท่องเที่ยว นั่งเบิงวิวเลยจ้ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยอยู่ในเมืองแล้วจ้ะเด้อนี่ สังเกตเบิ่งสิมีรถจักรยานมองจอดจักรยานเต็มเลย อันนั้นก็ป้ายรถเมล์นะจ๊ะเนาะ สีชมพูหวานแหวว อันนี้ก็ร้าน อันนี้ก็ร้าน เอช แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะเนาะ คนบ่หลายดอกจ้ะช่วงนี้บ่ค่อยมีคนเข้ามาช้อปปิ้งเท่าใด อันนี้ก็ร้านซาลาเนาะจ้ะเนาะ ขายเสื้อผ้า เบิ่งยายตุ๋ยยืนอยู่กลางถนนเลยนี่จ้ะนี่ รถบ่มี เดี๋ยวยายตุ๋ยสิถ่ายให้เบิ่ง ว่ามีหยังแหน่อยู่ในเมืองนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะมองไอ้ มองขาวๆนี่ก็คือเป็น Post Office นะจ๊ะเนาะ เป็นเอ่อ ไปรษณีย์นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ Santander อันนี้ก็เป็นธนาคารนะจ๊ะเนาะ ธนาคารหลายติดต่อกันนี่ก็เอ่อเลยไปพู้นก็เป็น เอช เอส บี ซี ธนาคารของฮ่องกงนะจ๊ะเนาะ มาทางนี้ก็เป็นธนาคารในบาร์เคลย์นะจ๊ะเนาะ ไปทางพุ่นก็เป็นเอ่อ Building Society ไปทางพุ่น อันนี้ก็ แถวนี้ก็รถเมล์กำลังวุ่นวายนะจ๊ะเนาะแถวนี้ อันนี้เดี๋ยวยายตุ๋ยสิพายางเข้าไปใน แกรนด์อาร์เคดนะจ๊ะเนาะ สิเข้าไปพาไปเบิ่ง ร้าน ช้อปปิ้งต่างๆนะจ๊ะเนาะ ร้านไอ้ร้านปิด ปิดโตลงบักหลายได้จ้ะช่วงโควิดนี่ ว่างเปล่า เมืองร้านนี้ก็ว่าง ว่างเปล่า แพนโดล่า นี่จอห์นหลุยจ้า เข้าไปข้างในกับของขายเยอะแยะเลย อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นร้านเอ่อ Victoria's Secret นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ Fossil ขายกระเป๋าเครื่องหนังต่างๆนี่ก็อันนี้ก็คือ Apple ขายโทรศัพท์นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ร้านสามทรี ขายพวก โทรศัพท์ อันนี้ก็ อี อี บริษัทของยายตุ๋ยเลยจ้ะยายตุ๋ยมาซื้อโทรศัพท์เลยก็มาซื้อแต่อยู่นี่ คนบ่ค่อยหลายเลยจ้ะช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นร้าน Holland and Barrett อันนี้คือพวกที่เขาขาย ขายพวกไอ้เอ่อ ของ healthy ตั้งหลายน่ะเนาะจ้ะเนาะ พวกวิตามินพวกไอ้ อาหารเสริมอหย่างต่างๆทั้งหลายอยู่ร้านนี้เลยจ้ะ อันนี้ยายตุ๋ยอยู่ในเมืองแล้วได้อจ้ะเด้อ นี่คนบ่หลายดอกช่วงนี้ โอ้ยยายตุ๋ยเข้ามาในร้านนี้หอมหอมจ้ะเบิ่งร้านนี้เขาสิขายพวกไอ้ เป็นเป็นพวกสบู่ เป็นสบู่เป็นของไอ้น้ำหอมอหย่างทั้งทั้งหลายนะจ้ะเนาะ หอมหอมอย่างมายืนอยู่แถวนี้ ร้านนี้ขายน้ำหอมนะจ้ะ น้ำหอมเยอะแยะเลยด้านใน อันนี้ก็ ร้านโอทูเบิ่งเลยจ้ะ เงียบเหงาซ้ำใดเบิ่งเอาคนบ่เข้าเลย อันนี้ก็ร้านขายจิวเวลรี่นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า เข้าไปข้างใน Superdry อันนี้เป็นร้าน Boots ที่ยายตุ๋ยสิเข้ามาซื้อของนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปข้างใน อันนี้อยู่ข้างใน Boots แล้วนะจ๊ะเนาะ เจ๊ตุ๋ยก็ยังอยู่ในเมืองอยู่นะจ๊ะเด้อเบิ่งจักรยานจอดเต็มอยู่ เป็นตะเลียโตนไหมจ้ะ เงียบเหงา บ่ว่าอยู่ไสคือกันเงียบเหงาไปเบิดเลย อันนี้ร้านขายรองเท้าเลยจ้ะ ไอ้ตึกที่เห็นอยู่น่ะเป็นไอ้ตึกเป็นธนาคารนะจ๊ะเนาะ เป็นร้อยแบงค์ รอยแบงค์ อันนี้อยู่ด้านหน้าของไอ้ Marks and Spencer เนาะจ้ะเนาะ Marks and Spencer ทางขวามือแล้วก็ Boots อยู่ทางซ้ายมือ เบิ่งนี่ อันนี้ Marks and Spencer เบิ่งเงียบเหงาปะจ้ะ ฟ้ามืดครึ้มมาเบิดแล้ว พี่น้องยายตุ๋ยย่างเข้ามาในเมือง แล้วบัดนี้ก็เลยมาเจอรถไอ้ของ เอ็น เอช เอส เขาให้เอ่อตรวจ ตรวจโควิดนี่นะจ๊ะเป็นไอ้ test test โควิดนะจ๊ะเนาะยายตุ๋ยก็เลยไปเฮ็ด บัดนี้ยายตุ๋ยก็เลยเอา นี่ สองอัน เดี๋ยวสิเอาไป เอาไปตรวจอยู่บ้าน เอาไปให้พ่อใหญ่ตรวจนำ มาฮอดบ้านแล้วจ้าบัดนี้ยายตุ๋ยก็ได้แนวตรวจโควิดมาสองอันนี่แหละเดี๋ยวสิลองเอาไปพ่อใหญ่ตรวจเบิ่ง คันถ้าพ่อใหญ่เลาบ่ตรวจยายตุ๋ยก็สิตรวจอีกเทื่อนึงแล้วก็เอาไว้ถ้าให้ลูกสาวยายตุ๋ยตอนเขากลับมาจากมหาลัยนะจ้าเนาะ ก็นี่แหละจ้าที่ยายตุ๋ยไปย่างในเมืองมื้อนี้เอ่อกับเอารูปมาให้เบิ่งต่างๆเป็น ส่วนหนึ่งของไอ้ในในเคมบริดจ์เนาะจ้าเนาะ อันไปบ่ทันได้ไกลดอกจ้าแค่ไปในเมืองฝนสิตกเลิกงานแล้วยายตุ๋ยก็ แล่นเข้าไปซื้อของให้พ่อใหญ่ไปซื้ออั่นไอ้เครื่อง อาบน้ำอิหยังให้เลาอะเนาะจ้าเนาะ นั่นล่ะก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า